สวัสดีค่ะ พบกับชะนีขายรถอีกแล้วนะคะ ในค่ำคืนนี้นะคะ ลูกค้านะคะมารับรถกลับบ้านนะคะ อนุมัติปุ๊บรับปั๊บอีกเช่นเคยนะคะ
พี่เขาก็ช่วยเต็มที่นะผ่านก็เอาเลย
สลิปเงินเดือนเนาะ
ครับ
ประชาชนทะเบียนบ้านแค่นี้เดี๋ยวฝากพี่ชาญวิทย์ช่วยแนะนำลูกค้านะคะ ให้ชะนีขายรถหน่อยค่ะ
ต้องการรถสภาพดีสวยแล้วก็บริการดีๆติดต่อมาที่คุณวายพี่วายได้เลย
สวัสดีค่ะ พบกับชะนีขายรถอีกแล้วนะคะ ในค่ำคืนนี้นะคะ ลูกค้านะคะมารับรถกลับบ้านนะคะ อนุมัติปุ๊บรับปั๊บอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะมาสัมภาษณ์นะคะ พี่ชาญวิทย์สุดหล่อกันดีกว่านะคะ ว่าได้รถหล่อๆคันนี้ไปรู้สึกยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะพี่ชาญวิทย์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่เลยนะคะ ได้รถคันนี้ไปนะคะโอ้โหดีใจด้วยอย่างยิ่งนะคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ความรู้สึกกันนิดนึงนะคะ ว่าเห็นรถคันนี้วันที่เข้ามาชมรถเป็นยังไงบ้างคะพี่ชาญวิทย์คะ
ก็ วันแรกที่มาเข้ามาดูนะครับมาเห็นรถคันนี้แล้วก็ ถูกใจสภาพค่อนข้างดี แล้วก็ลอง สอบถามทางทาง ทางที่นี่นะครับแล้วก็ขอดูรถขอดูสภาพรถก็ได้การบริการที่ดีมากแล้วก็พอดูสภาพรถแล้วก็โอเคครับเป็นรถที่ สภาพนี่ป้ายแดงเลยไม่น้อย แล้วก็ สภาพรถค่อนข้างโอเคครับก็เลยถูกใจแล้วก็ลองจัดไฟแนนซ์ดู พอจัดไฟแนนซ์แล้วก็ ก็พี่เขาก็ช่วยเต็มที่นะผ่านก็เอาเลย ครับประมาณนี้
พูดถึงเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะคะ เรารวดเร็วทันใจมากนะคะ แล้วก็พี่ชานุชเนี่ยค่ะ เป็นเจ้าของรถคันนี้แต่เพียงผู้เดียวนะคะ เอกสารก็ใช้น้อยมากนะ ใช้แค่สลิปเงินเดือนเนาะ
ครับ
ประชาชนทะเบียนบ้านแค่นี้นะคะ ก็อนุมัติปุ๊บ อนุมัติวันไหนคะพี่ชานิด
อนุมัติเมื่อตอนหกโมงกว่าๆวันนี้ครับ
<laughs> วันนี้เลยนะคะแล้วก็อนุมัติปุ๊บมารับรถกลับบ้านเลยโอ้โหไวมากๆจริงๆนะคะอ่าถ้าเห็นแบบนี้แล้วนะคะ
หกโมงวันนี้
เดี๋ยวฝากพี่ชาญวิทย์ช่วยแนะนำลูกค้านะคะ ให้ชะนีขายรถหน่อยค่ะ
ก็ผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงนะครับก็ จากประสบการณ์นะครับก็คือรถ ค่อนข้างโอเคนะครับถ้าลูกค้าท่านใดเพื่อนๆสมาชิกท่านใดต้องการรถสภาพดีสวยแล้วก็บริการดีๆก็สามารถติดต่อมาที่ชะนีขายรถ ได้ติดต่อมาที่คุณวายพี่วายได้เลย นะครับ ทางเบอร์โทร ตามนี้เลยก็ยังจำเบอร์โทรไม่ได้เหมือนกันครับ
<laughs> ต้องขอขอบคุณพี่ชาญวิทย์มากนะคะ แล้วก็ครอบครัวที่น่ารักนะคะ ที่มาเรารถกลับบ้านกับชะนีขายรถวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับครับ
Work from home ซื้อขายรถยนต์กับชะนีขายรถด้วย ห้า ขั้นตอนง่ายๆกันนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ค่ะ พิมพ์คำว่าชะนีขายรถ เข้าไปใน Google YouTube หรือ Facebook นะคะ ขั้นตอนที่ สอง เลือกรถที่ชอบถูกใจ และโทรมาหาเรา ให้เราวิดีโอคอลไปหาเพื่อที่จะชมรถกันแบบสดๆ เรียวๆ ขั้นตอนที่ สาม ค่ะ โอนเงินจอง ส่งสลิปยืนยัน พร้อมสำเนาบัตรประชาชนมาให้เรานะคะ ขั้นตอนที่ สี่ เราจะจัดหาไฟแนนซ์ไปบริการถึงบ้านหรือที่ทำงาน และขั้นตอนที่ ห้า ค่ะ เมื่ออนุมัติปุ๊บ เราก็ไปส่งรถให้ถึงหน้าบ้านคุณเลยนะคะ